ครับดูตอนนี้พื้นสะพานนะครับ พื้นสะพานกับพื้น ริมฝั่งตลิ่งนะครับ ครับตรงจุดนี้นะครับเป็นสะพานแม่น้ำท่าจีนนะครับ จากในเขตของ ฝั่งนี้จะเป็นมาจากวัดหลวงปู่สุขนะครับ เป็น มะขามเท่านะครับ ก็ จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอวัดสิงห์นะ ดูระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีน นะ ซึ่งจุดนี้เราเรียกได้เลยนะฮะว่าเป็นต้นน้ำท่าจีนก็ว่าได้นะครับ ระดับน้ำยังห่างนะครับยังสูยัง ห่างจาก สะพานและก็พื้นผิวเยอะนะแต่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ตลิ่งฝั่งซ้ายจะออกจะต่ำกว่าด้านขวามือนะครับ ฝั่งซ้ายตอนนี้ก็ทะลุเข้าบ้านเรือนประชาชนเรียบร้อยนะฮะ บางพื้นที่ที่อยู่ต่ำก็จะเข้าในสู่ตัวพื้นที่บ้าน นะทางฝั่งซ้ายนะครับซ้ายมือ ก็ทางฝั่งขวานี่ก็คือ ได้มีการก่อสร้างกำแพงถนนใหม่ นะก็เลยมีความสูงขึ้น ซึ่งกั้น ระหว่างตัวลำน้ำกับตัว เขตพื้นที่เมืองนะครับ ก็เลยทำให้ มีความต่างเยอะนะก็ ถ้าฝนไม่ตก นะครับ เว้นระยะสัก สี่ห้าวันนะฮะก็คงเบาลงนะครับ คงไม่ขึ้นกว่านี้ ภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ครับดูตอนนี้พื้นสะพานนะครับ พื้นสะพานกับพื้น ริมฝั่งตลิ่งนะครับ แทบจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับกับโป๊ะ แพโป๊ะหน้า วัดหลวงปู่สุขนะครับ ครับตรงจุดนี้เป็นจุดของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับในส่วนบริเวณหน้าวัดปากคลอง นะครับ ก็ระดับน้ำก็สูงขึ้นนิดหน่อยจากเมื่อวานนะครับ ก็แต่กระแสน้ำที่ไหลก็ค่อนข้างจะไหลเร็ว นะ ก็ถือว่า ดีนะครับไหลเร็วๆจะได้แห้งเร็วๆ ดูกระแสน้ำที่ไหลนะครับ ไหลค่อนข้างเร็วนะฮะ ดูแล้วเนี่ยขนาดเรือเมื่อกี้นะฮะ จะข้ามฝั่งเนี่ย หัวเรือต้อง มาตามขวางไม่ได้เลยก็ต้องมาเฉียง สู้กับ กระแสน้ำนะครับ ต้องดู ระดับน้ำนะฮะ ค่อนข้างจะกว้างนะครับเพราะว่าสูงขึ้น ระดับน้ำสูงขึ้นก็เลยทำให้ ออกไปล้นตลิ่งแต่ละสองฝั่งนะครับ เลยทำให้มองดูเหมือนกว้างมากเลย นะก็ ฝั่งไหนที่ต่ำนะฮะทางด้านฝั่งตรงข้ามวัดนะฮะ ก็จะน้ำจะไหลเข้าหมดแล้วนะฮะ ลองดูตามพื้นที่ตามภาพที่เห็นนะครับ อันนี้คือเป็นฝั่งตรงข้ามวัดนะครับ วันนี้ระดับสูงขึ้นเยอะนะครับ จากเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ตรงขั้นบันไดนะฮะ วันนี้น้ำขึ้นมา พอสมควรนะครับลองสังเกตที่ขั้นบันไดนะครับ หน้าวัดนะครับหน้าวัดปากคลอง